สวัสดีค่ะ พี่ตั๊กนะคะ วันนี้พี่ตั๊กมาฉีดฟิลเลอร์ค่ะที่ Aki Clinic นะคะ เป็นครั้งที่ หก แล้ว พี่ตั๊กนะคะเคยฉีดนะคะ ก็คือใต้ตานะคะพี่ตั๊กมีปัญหาคือใต้ตาดำคล้ำนะคะ พอฉีดไปแล้วแบบกริบมากหน้าดูสวยนะคะ ใต้ตาแบบจากที่ลึกๆอะค่ะ มันดีขึ้นเลยอะนะคะ หลังจากนั้นพี่ตั๊กก็มาฉีดขมับกับแก้มตอบนะคะ พอฉีดไปแล้วมันมหัศจรรย์มาก รู้ไหมคะว่าแบบโหนกแก้มที่สูงๆของพี่ตั๊กอะค่ะ มันละมุนหน้าดูหวานขึ้นเลยอะแล้วหลังจากนั้นมาพี่ตั๊กก็มาฉีดปากต่อเลย ปากพี่ตั๊กอะค่ะ มันแบนนะคะ มันเล็กนะคะ พอฉีดไปแล้วคือปากมันดูได้รูปอะนะคะ และที่สำคัญคือปากมันดูชุ่มชื่นขึ้น ชอบมากค่ะ ประทับใจมาก หลังจากที่ฉีดไปนะคะ หน้ามันเต็มขึ้น มันสวยขึ้นเลยอะค่ะ พี่ตั๊กก็เลยมาทำอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พี่ตั๊กก็มาฉีดร่องน้ำหมากนะคะ ก็ฟังดูแก่เนาะ แต่ว่าอายุปูนนี้แล้วมันก็ต้องมีบ้างแหละนะคะ ร่องน้ำหมากของพี่ตั๊กมันจะอยู่มุมปากตรงนี้ค่ะ แล้วมันทำให้หน้าแก้มเราอะค่ะ มันดูร่วง มันดูตก ให้นึกถึงแบบ หมามูด็อกอะค่ะ เออ อย่างนั้นเลย พี่ตั๊กเคยเห็น คนอื่นเขามาฉีดอะค่ะ แล้วพอฉีดตรงบริเวณนี้ไปอะค่ะ มันดูเต็มขึ้นนะคะ แก้มนะคะ ความหย่อนคล้อยของใบหน้าค่ะ มันดูลดลงนะคะ หน้าก็ไม่ร่วง ความหย่อนคล้อยลดลงแล้วแบบหน้าเราอะค่ะ ก็ยังไม่บึ้งอีก พูดมาซะเยอะแล้ว เดี๋ยวพี่ตั๊กขอตัวขึ้นไปฉีดข้างบนก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไง เสร็จแล้วค่ะ ไม่เจ็บเลยแป๊บเดียวเองค่ะ เนี่ยตรงมุมมุมปากพี่ตั๊กใช่ไหมคะที่มันตกอะค่ะ มันแบบมันกริบมันหายไปเลยค่ะ มันตื้นขึ้นเลยค่ะ แก้มที่อยู่แบบตกอะค่ะ มันก็ดูยกขึ้นหน้าเรียวขึ้นเลยอะประทับใจค่ะ พี่ตั๊กใช้ไปแค่หนึ่งซีซีเองค่ะนะคะ ยี่ห้อที่ใช้นะคะก็จะเป็น Restylane ค่ะ ก่อนฉีดนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ทางอาคิ คลินิกค่ะเขาจะมีการแกะกล่องให้ดูต่อหน้าเลยค่ะว่าเนี่ยของแท้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะมาสอนเรานะคะ วิธีการเช็คของแท้ว่าเป็นยังไงเช็คยังไงนะคะ เตือนนิดนึงนะคะว่าก่อนที่เราจะฉีดอะค่ะ เราต้องรู้ด้วยว่ามันเป็นของแท้นะนะคะ แพทย์ที่ ทำการฉีดให้เราอะค่ะ ก็ต้องเป็นแพทย์ที่มีความชำนาญ พอฉีดออกมาแล้วมันจะเป๊ะแล้วก็สวยเหมือนพี่ตั๊กค่ะสำหรับใครที่อยากจะฉีดฟิลเลอร์เหมือนพี่ตั๊กนะคะแนะนำเลยค่ะที่อาคิ คลินิก สำหรับวันนี้พี่ตั๊กก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ